สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมโชว์ระดับโลกที่คุณจะได้เป็นเจ้าของเงินสด สองล้านบาทตั้งแต่วินาทีแรกที่ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีนี้ เพราะนี่คือ The Money Drop Thailand พบกับผมวราวุฒิเจนธนากุลเช่นเคยทางช่อง เจ็ดสีนะครับกับรายการ The Money Drop Thailand นะครับเงินรางวัลในรายการนะครับสองล้านบาทสนับสนุนโดย เค เอฟ ซี ครับ และทางรายการยังมีรางวัลใหญ่ให้อีกหนึ่งรางวัลนั่นก็คือรถยนต์ Toyota Vios นะครับเอาละครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับผ่านไปสองข้อนะครับจากสองล้านตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทยังเหลืออีกห้าข้อวันนี้เขาจะทำได้ดีแค่ไหนเอาใจช่วยคู่พ่อลูกคู่นี้กันเลยนะครับไปพบกับน้องทันนิชารีและคุณพ่อกิตกิตธเนศครับ เลยปกติพ่อที่แบบทำให้เราแบบไม่อยากไปไหน
ออกไปเรียนรู้ไงคะว่าเราเดินยังไงก้าวแรกกับ
อ่ะ
อย่างน้อยๆก็เป็นตัว
ขึ้นเราอยาก
ทีเลย
ไม่
บอกค่ะ เอาเอาเป็นตัวอย่างรายการวันนี้เลยแล้วกันนะคะ
อ่าได้เลย
อดีตเนี่ยเป็นบท
ก็ไม่ต้องไปเสียดายยังมีอีกห้าข้อ
ค่ะ
นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทก็ถือว่าไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นรักษาไว้ให้ได้จนถึงข้อสุดท้ายอ่ะเดินไปแตะเอาฤกษ์เอาชัยสักนิดหนึ่งไหมฮะ
ได้
อ่ะเชิญเลยครับเงินรางวัลสนับสนุนโดย เค เอฟ ซี ครับ
อยู่ก่อน
กลับเข้าประจำที่เลย ทราบกติกาดีอยู่แล้ววันนี้ขอให้แบบตั้งสติตั้งสมาธิไว้ให้ดีนะครับเอาละทำให้เต็มที่นะครับจะได้มองโลกในแง่บวกมากขึ้น
ค่ะ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเล่น The Money Drop Thailand ครับ และนี่คือหมวดคำถามข้อที่สามของคุณครับ
โอ้
ไฟฟ้าหรือธนบัตร
ไฟฟ้าก็ได้ค่ะ
เลือกหมวดไฟฟ้านะครับมาดูกันครับว่าสี่ตัวเลือกในหมวดไฟฟ้ามีอะไรกันบ้างครับ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ และสองร้อยหกสิบ เอ๊ะเลือกไฟฟ้าทำไมมันเป็นตัวเลข คุ้นๆไหมฮะตัวเลข
คุณค่ะ
เหล่านี้คุ้นๆด้วยเอาโอ้ยมีสีหน้าแววตาที่มั่นใจงั้นอย่ารอช้าครับไปดูคำถามข้อที่สามของคุณกันเลยครับ กระแสไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านเรือนในประเทศไทยมีแรงดันกี่โวลต์
ดี ทรี in วัน
กระแสไฟฟ้าที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทหกสิบวินาทีเชิญครับ หยุดเวลาไหมครับถ้ามั่นใจ
หยุดเวลา
หยุดเวลาเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
หยุดเวลาเลยครับ
ใช้เซนส์ล้วนๆเลย
เดี๋ยวนะ เดินไป ค่อยๆวางเงินทั้งหมดที่มีอยู่ วางไว้ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์วางหมดเลยอะฮะ
ครับน้องทันก็มั่นใจ
น้องทันมั่นใจเอาแล้วคุณพ่อคุณพ่อมั่นใจไหม
คุณพ่อก็ตามน้องทัน
ตอบแบบมั่นใจจะได้เล่นข้อที่สี่หรือไม่ก้าวไปข้างหน้าแล้วมาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้ย โอ้
สองร้อยยี่สิบถูกต้องครับเก็บ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทมาวางไว้ที่เดิมได้เลย แรงดันที่เราใช้อยู่ปัจจุบันในประเทศไทยก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์ในบางประเทศก็มีหนึ่งร้อยสิบโวลต์ก็มีแต่ประเทศไทยคือสองร้อยยี่สิบมีข่าวดีมาบอก จากสี่ตัวเลือกเหลือเพียงสามตัวเลือกครับ
ค่ะ
นะครับคุณวางสูงสุดได้สองช่องนะครับจะผ่านครึ่งทางไปได้หรือไม่ อยู่ที่หมวดคำถามข้อที่สี่ครับ เพลงหรือภาพยนตร์ครับ
เพลงค่ะ เพลงก็ได้
เลือกหมวดเพลง
เพลงค่ะ
เหมือนพูดแบบเบาๆไม่ค่อยมั่นใจเลือกมาแล้วนะฮะหมวดเพลงมาดูกันครับสามตัวเลือกในหมวดนี้ได้แก่
ค่ะ
ตู่ภพธร โจอี้บอย และสิงโตนำโชค รู้จัก
รู้จักค่ะ
นักร้องสามท่านนี้ดีนะครับชื่อดังเลยรู้จักดีด้วยนะโอ้โหตอนนี้น้องทันหน้าตามีความหวังคุณพ่อล่ะครับ
ค่ะ
คุณพ่อรู้จักนักร้องสามท่านนี้ไหมฮะ
รู้จัก
ไม่รู้จักเลย
นาน
คือข้อนี้พึ่งน้องทันเลยนะเอาละสิจะตอบข้อที่สี่นี้ได้หรือไม่และคำถามข้อที่สี่ของคุณก็คือ นักร้องคนใดไม่ได้ร่วมร้องเพลงโอมจงเงย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทหกสิบวินาทีเชิญครับฟังดีๆนะครับนัก
ร้องเพลง
น้องทันวาง แปดหมื่น บาทที่คุณตู่ภพธรนะครับและอีก สี่หมื่น บาทที่คุณสิงโตนำโชคไม่คิดว่าเป็นคุณโจอี้บอย
ไม่น่าค่ะเพราะสไตล์เพลง
สไตล์
แรป
แปดหมื่น บาทตกลงไปแล้วครับไม่ใช่คุณตู่ภพธรครับจะได้เล่นข้อที่ห้าหรือไม่วินาทีนี้รู้กันแล้วครับ
ใช่ไม่นะ หรือว่าใช่เออ อ๋อ
สิงโตนำโชคเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ สี่หมื่น บาทเก็บกลับมาวางไว้ที่เดิมเลยครับ โอมจงเงยทราบไหมครับเป็นเพลงของใคร
นี่คือเบอร์เกอร์เนื้อที่อร่อยที่สุดของเจมส์เนื้อเน้นๆนำเข้าจากออสเตรเลีย ใหญ่ขึ้น สองจุดห้า เท่า ซอส creamy
ไม่ทราบค่ะ
คุณสแตม
เออสแตม
อภิวัตร นะครับ featuring โดยคุณโจอี้บอยและคุณตู่ภพธรเพืราะฉะนั้นคุณสิงโตนำโชคเขาไม่ได้ร้องเพลงนี้สไตล์จะเป็นแรปๆหน่อย
อ ม ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับและตอนนี้เข้าสู่ข้อที่ห้าด้วยเงิน สี่หมื่น บาทก้อนสุดท้ายครับ แปลว่าจากนี้เป็นต้นไปต้องตอบถูกเท่านั้นนะครับ
เท่า ครับ
เอาละครับตั้งสติให้ดีแล้วไปดูหมวดคำถามข้อที่ห้ากันเลยครับ รังสีหรือศาสนา
เลือกศาสนาค่ะ
ศาสนานะครับเลือกหมวดศาสนามาแล้วครับมาดูครับว่าสามตัวเลือกในหมวดนี้ ได้แก่ จุฬาราชมนตรี
หึ
นบี อิหม่าม
อิสลามเหมือนกัน
คุ้นๆไหมครับ
คุณแค่สองตัวค่ะ
คุ้นอะไรนะฮะ
อิหม่ามกับ
อิหม่ามกับ
จุฬาราชมนตรี
ไม่ของฮันมูนอิหม่ามกับ
เอาคุณพ่อกับคุณลูกถนัดกันคนละ
อามี
อ่าเอาละสิ เอแล้วจะตอบข้อนี้ได้หรือไม่ไปดูคำถามข้อที่ห้ากันเลยครับ ประมุขสูงสุดของชาวมุสลิมในประเทศไทยเรียกว่าอะไร สี่หมื่น บาทสุดท้าย หกสิบ วินาทีเชิญครับ
จุฬาราช
มั่นใจไหมครับ
โอเค
มั่นใจนะครับ
หยุดเวลา
หยุดเวลาเลยครับ
ข้อนี้
ข้ออื่นๆเหมือนปล่อยให้คุณลูกเล่นข้อนี้คุณพ่อสั่งหยุดเวลาเลยครับ
ครับ
มั่นใจคุณพ่อคุณพ่อ
พ่อบอกห้ามตอบค่ะพ่อบอกห้ามตอบสองข้อนี้
คุณพ่อมั่นใจว่าเป็นจุฬาราชมนตรี
ครับผู้นำสูงสุดทางศาสนาอิสลาม
โอ้โห
กลัว
จุฬาราชมนตรีถูกต้องครับ สี่หมื่น บาทเก็บมาวางไว้ที่เดิมเลยครับ โอ้โหคุณพ่อมั่นใจตอบถูกจนได้นบีนะครับก็คือศาสดาของศาสนาอิสลามนะครับส่วนอิหม่ามคือผู้นำทางศาสนาในมัสยิด
อ๋อ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นนี่จุฬาราชมนตรีเป็นประมุขนะครับของศาสนาอิสลามในประเทศไทย
ค่ะ
ถูกต้องแล้ว และตอนนี้เข้าสู่ข้อที่หกข้อรองสุดท้าย เหลืออีกเพียงสองข้อเท่านั้นครับคุณพ่อกิจกับคุณลูกทันเอาละ จะได้เงินกลับบ้านหรือไม่เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ รักษาไว้ได้นะครับ
ค่ะ
เพื่อนครับว่าสามตัวเลือกข้อเท่านั้นเอง ก็จะได้เงินกลับไป เอาละครับขอให้ไปจนถึงจบข้อที่เจ็ดเลยนะครับมาลุ้นกันเลยและนี่คือหมวดคำถามข้อที่หกของคุณครับ บุคคลหรือประเทศครับ
ใช่ค่ะประเทศค่ะ
ประเทศนะครับมาดูกันครับว่าสามตัวเลือกในหมวดประเทศมีอะไรบ้างครับ เวลส์ สกอตแลนด์ และไอซ์แลนด์ คุณพ่อคุณลูกรู้จักสามประเทศนี้ไหมครับ
รู้จักค่ะ
เวลส์รู้จักนะฮะ
รู้จักค่ะ
สกอตแลนด์รู้จัก ไอซ์แลนด์รู้จักนะครับอ่าโอ้โหรู้จักดีๆแบบนี้ดูมั่นใจด้วย
<laughs>
แสดงว่ามีโอกาสตอบคำถามข้อนี้ได้ และ
น่าจะมี
คำถามข้อที่หกข้อรองสุดท้ายของคุณก็คือ ประเทศใดไม่ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของสหราชอาณาจักร สี่หมื่น บาทสุดท้าย หกสิบ วินาทีเชิญครับ
โอ้ย
ครับ วางไปแล้วที่เวลส์นะครับไม่คิดว่าเป็นสกอตแลนด์หรือไอซ์แลนด์ ทำไมคุณพ่อวินาทีสุดท้ายเหมือนปัดมาทางเวลส์ น้องทันบอกส่ายหัวไม่รู้เลย ไม่เป็นความผิดของเราด้วย
เอาให้ได้เถอะ
ไม่ใช่สกอตแลนด์นะครับ
อืม
เหลืออยู่สองตัวเลือกแล้วนะครับตอนนี้มีโอกาสที่จะได้เล่นข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดระหว่างไอซ์แลนด์กับเวลส์
ตอนแรกจะวางสกอตแลนด์แล้วอะ
ประเทศใดไม่ได้อยู่ในสหราชอาณาจักรวินาทีนี้
แต่ความมั่นใจรู้ว่าได้
รู้แล้วครับ
ไม่รู้
ไม่ใช่เวลส์นะครับคำตอบที่ถูกคือไอซ์แลนด์ครับ คุณพ่อคงสับสน ต้องบอกว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยถ้าชื่อเต็มจริงๆก็คือสหราชอาณาจักร Great Britain และ Northern Ireland ก็คือสหราชอาณาจักรประกอบด้วยอังกฤษสกอตแลนด์เวลส์และไอร์แลนด์เหนือ
อ๋อ
เมื่อกี้ผมอ่านชัดนะไอซ์แลนด์นะนี่คืออีกหนึ่งประเทศนะครับอ่าไม่ใช่ไอร์แลนด์เหนือ
ไม่ใช่ไอร์แลนด์เหนือ
อ่าคุณพ่อคงจะเข้าใจว่าเป็นไอร์แลนด์เพราะฉะนั้นหยุดอยู่ที่ข้อที่หกแหมน่าเสียดายข้อรองสุดท้าย
ค่ะ